คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
ขอสวัสดีชาว 45 นาทีทุกท่านเลยนะครับ นี่คือการวิเคราะห์สกอร์ฟุตบอลสูงครึ่งแรก 45 นาที by Steve นะครับ โอเคครับ ก่อนจะพาไปตัวผมวันนี้นะ เราไปสรุปผลตัวที่ให้ไปเมื่อคืนกันก่อนนะครับ ตัวที่ให้ไปเมื่อคืนนะลีกโปแลนด์ลีกา3 เวลา 4 ทุ่มตรงนะครับ เป็นการเปิดบ้านของ KS Pogon Nowe รับการมาเยือนของซาวิซ่า คู่นี้เนี่ยยิงครึ่งแรก 1 ลูกนะครับ นาทีที่ 35 ก็ยิงครึ่งแรกนาทีแบบนี้ก็กินสิครับ แล้วก็ครึ่งหลังนะยิงเพิ่มไปอีก 3 ลูกนะครับ ก็จบเกมจบไปที่สกอร์ 0-4 ยิง 4 ลูกนะครับ คู่ที่ให้ไปเมื่อคืน ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับ ก็แอดมาได้เลยนะ ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มของเราเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์ฟุตบอลนะ มีการแจกเทคนิคต่างๆให้นะครับ แล้วก็มีการเชียร์บอลกันเกือบตลอดทั้งคืนเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็แอดมาได้เลยนะ ต่อไปไปสรุปผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนกันหน่อยครับ ก็ผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนก็ประมาณนี้นะครับ บวกกันสวยงามเลยนะครับ ใครเข้ากลุ่มมาเนี่ยรวยครับ โอเคครับ พาไปตรงผมวันนี้นะ วันนี้พาไปยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเวลา 2:00 นนะครับ เป็นการเปิดบ้านของฟิออเรนติน่ารับการมาเยือนของทเวนเตอร์ คู่นี้เนี่ยราคาเนี่ยเปิดมาอยู่ที่ต่อ 1.25 นะครับ ราคาพูถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.45 ถ้าเสมอจ่าย 3.80 ถ้าเยือนชนะจ่าย 7.50 ราคาสูงเนี่ยเปิดมาที่ 2.75 นะครับ ก็ราคาพู 1.45 ของบอลที่ต่อ 1.25 เนี่ยก็เป็นราคาที่ใกล้เคียงนะครับ ที่บอลต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะ ทีนี้เราพาไปดูกันที่ราคาไหลนะครับ คู่นี้เนี่ยราคาไหลลงนะ เหลือต่อ 1 ลูกนะครับ ราคาพูถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.55 ถ้าเสมอจ่าย 3.75 ถ้าเยือนชนะจ่าย 5.50 ราคาสูงยังคงอยู่ที่ 2.75 นะครับ ก็ราคาพู 1.55 ของบอลที่ต่อ 1 ลูกเนี่ย เป็นราคาที่บ่งบอกได้ว่าทีมต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ทีนี้เราไปดูกันที่สถิติหน่อยครับ ก็สถิติการเจอกันของคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับ เพราะว่าอยู่คนละลีกนะ ฟิออเรนติน่าเนี่ยอยู่อิตาลีทเวนเตอร์นี่อยู่ฮอลแลนด์นะครับ ก็ยังไม่เคยเจอนะครับ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งสองทีมนะ ทีนี้เราพาไปดูกันที่ สถิติ 10 นัดหลังสุดของฟิออเรนติน่ากันหน่อยครับ ก็ 10 นัดหลังสุดเนี่ย ถือว่าค่อนข้างสวยงามนะ เพราะว่าเคยจบ 0-0 เนี่ย แค่นัดเดียวนะครับ ส่วนอีก 9 นัดที่เหลือเนี่ยเป็นการยิงครึ่งแรกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในการยิงครึ่งแรกเนี่ยก็จบเกมเนี่ยจบไม่เคยต่ำกว่า 2 ลูกด้วยนะ แล้วก็ ทั้งยิงทั้งเสียนะครับ ส่วนใหญ่ ยิงได้หมดเลยทุกนัดนะครับ 7 นัดหลัง9 นัดหลังสุดเนี่ย แล้วก็ เสียก็ค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะ ทีนี้เราพาไปดูกันที่สถิติทีมเยือนหน่อยครับ ทีมเยือนทเวนเตอร์เนี่ยสถิติต้องบอกว่าค่อนข้างสวยงามเช่นกันนะครับ เคยจบ 0-0 ครึ่งแรกแล้วไปยิงครึ่งหลัง 1 ลูกเนี่ย แค่นัดเดียวนะครับ ส่วนอีก 9 นัดที่เหลือเนี่ย แบ่งเป็นการยิงครึ่งแรกไป 8 นัดนะครับ แล้วก็อีก 1 นัดที่ไม่ยิงครึ่งแรกก็ไปยิงครึ่งหลังเกิน 2 ประตูนะ แล้วก็เป็นทีมที่ยิงได้ทุกนัดด้วยนะครับ สถิติ 10 นัดหลังสุด ยิงได้ 100% นะครับ 1 ลูกเนี่ย มีแน่นอนครับ แล้วก็ไม่เคยแพ้เลยสักนัดนะครับ มีแต่ชนะกับเสมอนะ เพราะฉะนั้นก็บ่งบอกว่าทเวนเตอร์เนี่ยเป็นทีมที่ยิงสม่ำเสมอมากนะครับ เพราะฉะนั้นจากราคาและสถิติเนี่ยก็บ่งบอกว่าวันนี้ทีมเจ้าบ้านเนี่ยจะมาเปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมเยือนนะครับ แล้วก็รับประกันการมีประตูนะ ใครสนใจเข้ากลุ่มย้ำอีกครั้งนะครับ แอดมาได้เลยนะที่ @45OVER ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ผมฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ